E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะสี่โมงเย็นกว่าๆแบบนี้นะคะโอไมนะคะก่อนหน้านั้นก็คือ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมค่ะไม่ทักก่อนแล้วเราเริ่มต้นชั่วโมงนี้กับ playlist ของเรานะคะ of the week อันดับที่สิบแปดกับดีอยู่แล้วที่ต้องลา proxy นะคะคุณผู้ฟังสี่โมงเย็นกว่าๆ <coughs> ท้องฟ้าสดใสในวันที่ท้องฟ้าสบายๆแต่ยังไงซะถึงแม้ท้องฟ้าสบายการขับรถมันก็รู้สึกว่าเอ้ยขับเวลานี้กำลังดีแต่ถ้าคุณขับแล้วมันหลงไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนมันคงไม่โอเควันสองวันนี้อ้อมว่าหลายๆคนน่าจะได้ข่าวพี่อันได้ข่าวใช่ไหมที่บอกว่าเลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยน จี พี เอส บอกว่า เขาจะไป Central West Westgate ใช่ไหมแต่คงเรื่องของการแยกและลงไปทางไหนอ่ะมันเลยทำให้ไป เอ็ม แปดสิบเอ็ด นะคะที่เวลาที่มันมีช่วงวันหยุดอย่างเงี้ยเราก็จะได้รับบอกว่า เอ็ม แปดสิบเอ็ด เขาเปิดให้วิ่งฟรีนะยังไม่ต้องเสียตังค์นู่นนี่นั่น อันนั้นคือถ้าตั้งใจไปก็อีกเรื่องแต่หลายครั้งต่อให้ถนนสวยถ้าเราไม่ได้ตั้งใจไปอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะเขาถึงเอามาพูดกันว่าถ้ารู้เท่าอ่ะมันจะไม่ถึงกาญจน์ แต่รู้ไม่เท่ามันอาจจะถึงกาญจน์ได้เพราะ เอ็ม แปดสิบเอ็ด มันไปเมืองกาญจน์นะคะหลายคนก็แนะนำว่ามันมีจุดกลับรถมันมีจุดเลี้ยวมันมีหลายจุดเลยทีเดียวเอาจริงๆล่าสุดที่ไทยรัฐเขาก็เพิ่งลงบอกว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่อำเภอ ทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้รับแจ้งเหตุรถติดหล่มอยู่ในป่าในป่านะคะเพราะว่าตาม จี พี เอส มาเลยหลงเข้าป่าไปบางทีก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกันคุณผู้ฟังก็หลายๆครั้งอ่ะบางทีเราขับถนนอยู่แถวเนี้ยแต่มันมันพาเราไปอีกที่หนึ่งก็เป็นไปได้เพื่อนน้อมมีอยู่คนหนึ่ง จะไปอีกที่หนึ่งไปโผล่เกือบอยุธยา คือพอที่ที่เราไม่คุ้นในบางทีเขาแนะเส้นนี้แล้วไปต่อเส้นนั้นเอาใจช่วยนะคะเพราะหลายๆครั้งผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามขับรถคนเดียวในเวลาที่มันผิดที่ผิดทางแล้วเราอาจจะมีความรู้สึกกังวลและตกใจได้ก็ขอให้เอาใจช่วยให้น้ำมันมีครบไม่ปวดห้องน้ำและประคองสติจนหาทางตั้งหลักกลับมาในที่ที่คุณปลอดภัยค่ะโดยเฉพาะ ไม่ไปเจอฝนตก ไม่ไปเจอช่วงเวลาเปลี่ยวๆเอาจริงขับรถหลงอยู่แล้วอย่างน้อยขอให้มันมีรู้สึกว่าบนถนนมีเพื่อนแค่นี้ก็ยังดีค่ะเพราะฉะนั้นเดินทางปลอดภัยไม่ว่าคุณจะไปไหนก็แล้วแต่นะคะแล้วก็เซฟแบตโทรศัพท์เอาไว้ด้วยเผื่อเหลือเผื่อขาดโทรบอกอะไรใครเอาไว้ว่าคุณอยู่ตรงไหนของถนนค่ะ
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยง พันท้ายอร่อย คำไหนคำนั้น เริ่มเจ็บ <coughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus และ Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ไกล ส่งให้ถึงมือ
พรุ่งนี้คลุมโปงไปด้วยกันเวลาเดิมสองทุ่มถึงสี่ทุ่มเราทั้งลอยอังคารเราทั้งคลุมโปงกันวันอังคารกับคุณอาร์ตคืนลอยอังคารสองทุ่มนะคะเจอกันค่ะกับเผ็ดเต็มขวดซีดเต็มคำน้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยงตราพันท้ายนรสิงห์อร่อยครบรสจบในขวดเดียวอย่าปล่อยให้ชีวิตสะดุดถ้าเริ่มเจ็บ ให้รีบจบด้วย Propolis Plus สเปรย์บรรเทาอาการเจ็บคอช็อปสินค้าตัวท็อปใกล้ไกลส่งให้ถึงมือได้ที่เว็บหรือแอป Thailand Postmart และไปรษณีย์ทั่วประเทศค่ะ
อังคารคลุมโปง X